ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลนะครับ วันนี้วันที่ 7 วันพุธนะครับ เมษายน 2564 นะครับนะฮะโอ้ วันนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศว่าตอนนี้ ประเทศไทยเข้าเฟส 3 แล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะฮะในการที่จะต้องไปในที่ สาธารณะในชุมชนแออัดต้องสวมหน้ากากนะครับ save ตัวเองเลยนะครับและสถานที่สุ่มเสี่ยงนะฮะตอนนี้โอ้โหเยอะเลยนะครับ ก็จะมีศรีนครินทร์นะฮะสุขุมวิทนะครับ มีเดอะมอลล์บางกะปิ มีซอยลาซานนะฮะมีเอกมัยทองหล่อนะครับ มีเซ็นทรัล พระราม 3นะฮะ มีบิ๊กซีพระราม 4 มีสระบุรี มีปากช่องนะครับ มีสมุย เซ็นทรัลอิสวิล สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์นะครับ โดยเฉพาะ พื้นที่สีแดงนะฮะ บิ๊กซีเอกมัย BTS เอกมัย เพลินจิตชิดลมทองหล่อ อันตรายมากนะฮะอย่าไปนะครับ ตรงนี้ระยองจันทบุรีรังสิตเจอหมดเลยนะครับ เมงจ่ายโชดีซีนะครับ ถ้ามีอะไรอีกฮะตรง โชดีซี โหเยอะเลยอะ แล้วเราจะไปไหนกันได้เนี่ยฮะตรงนี้ปิ่นเกล้าด้วยนะครับ แถวปิ่นเกล้านะครับพาหุรัตน์เยาวราชด้วยนะครับ ระวังนะครับ ตอนนี้จะไปไหนต้อง save ตัวเองต้องป้องกันตัวเองนะครับ เพราะบอกมันมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วตอนนี้สงกรานต์จะทำยังไงครับ เพราะว่าจะต้องมีคนเดินทางไปต่างจังหวัดนะ โดยเฉพาะพี่อุ๊บจะต้องไปจังหวัดอุดรธานี 8 วันนะครับนะฮะก็ต้องขอให้ ทุกคนนะฮะช่วยกัน save ช่วยกันระมัดระวังกับ ภัยร้ายแรงนี้นะครับ โรคโควิดเนี่ยนะครับ มันยังไม่หมดไปนะครับ ก็ต้องระวังกันนะครับและ ต้องบอกว่าเมื่อเช้านะฮะทางคุณวันนะฮะบอสใหญ่นะฮะที่ทำรายการโอริวันนะฮะเพราะคุณคือหนึ่งเดียวนะฮะได้ติดต่อให้พี่อุ๊บเป็นพิธีกรนะฮะโดยจะเริ่มจาก อัดกันเทปแรกนะครับ วันนั้นนะอัดกัน 5 เทปเลยนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่ 26 เมษายนนะครับ แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับปลาสลิดโจรสลัดบางบ่อนะครับ ร่วมกับคุณเร อิสริยะอภิชัยมิตรไทยรันเวิลด์ 2534 นะครับ ก็จะถ่ายกันประมาณวันที่ 17-18 เมษายนนะหลังจากกลับมาจาก งานที่อุดรธานีนะครับ ก็ถ่ายทำที่บางบ่อเลยฮะที่ต้นกำเนิดของปลาสลิดเลยฮะให้เห็นเลยว่าการเลี้ยงการดูแลการปรุงแต่งที่จะมาเป็นอาหารให้เรารับประทานมันมีความเป็นมาอย่างไรนะฮะรับรองและเขาบอกว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปและไปโกอินเตอร์ที่ประเทศ ตะเข็บชายแดน ลาวพม่าพม่าไปไม่ได้ตอนนี้นะฮะเขมรเลยประมาณนี้นะครับก็ ตรงนี้โปรดติดตามนะฮะก็เดี๋ยวคงจะมีการอัปเดตว่าเพราะว่าปลาสลิดอร่อยนะครับทอดกรอบกรอบกินกับแกงส้มกินกับไอเนี่ย น้ำพริกตาแดงน้ำพริกเผาอร่อยมากหรือกินกับข้าวผัดแกงเขียวหวานนะฮะเคยไปกินที่แบล็คแคนยอนติดใจมากเลยนะฮะเอ้ยตายละวันนี้ก็อากาศยังครึ้มนะฮะเดี๋ยวตอนบ่ายก็คงจะไปจัดรายการนะฮะ ที่ทีวีพูลชาแนลนะครับย้อนรอยคนเป็นข่าวนะครับตอนนี้วันนี้ต้องอัด2วันรวดเลยเพราะที่หน้าไปสงกรานต์นะเดี๋ยวไม่มีเทปตุนสต็อกไว้นะครับก็ จะสงกรานต์อาทิตย์หน้าแล้วฮะไปเที่ยวที่ไหนกันครับชาวอุดรก็มาเจอพี่อุ๊บได้นะครับวันที่9ที่10นะฮะก็อยู่ที่ UD Town แล้วก็11 12 13ก็อยู่แถวนั้นฮะหนองคายริมแม่น้ำโขงชุมแพขอนแก่นนะฮะแล้ววันที่15อำเภอเพ็ญนะฮะงานบวงสรวงพญานาคนะครับตรงนี้ก็มาเจอกันได้นะครับก็ไปกันครับมีครูชาไทยมังกรเล้งพี่อุ๊บน้องนิวน้องซีนนะครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันได้แล้วก็แฟนคลับนะฮะที่อยู่เมืองนอกอยากจะส่งบุตรหลานมาเรียนเดินแบบเรียนปรับบุคลิกภาพการพูดการใช้เสียงพื้นฐานการแสดงติดต่อสมัครมาเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวซัมเมอร์ก็คงจะมีมาหลายท่านตอนนี้ก็ยังอยู่ในราคาพิเศษนะครับรับรองจะสอนให้ลูกคุณเด่งดังปังอรังปุริเย่เลยครูสอนก็จะมีครูอุ๊บครูชาไทยดร.สุรินทร์เมธานีลูกชายคุณสมบัติเมธานีนะครับก็เป็นวันดีๆวันหนึ่งแต่ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับพอ มันกลับมาเราก็รู้สึกไม่สบายใจเนาะเพราะว่างานกำลังดีเลยอ่ะโอ้โหแล้วสถานที่บันเทิง ร้านอาหาร หยุดหมดเลยก็ทำให้คนตกงานปีนี้สงกรานต์ก็ไม่มีการสาดน้ำไม่มีปาร์ตี้โฟมไม่มีคอนเสิร์ตนะฮะมีการไหว้ขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ2ปีแล้วโอ้ตายแล้วเนาะเสียดาย อดเล่นน้ำเลยนะฮะ62 ปีเพิ่งมาเจอเนี่ย2 ปีในชีวิตนะครับปีหน้าก็ขอให้ได้เล่นเถอะนะ แต่เพราะว่าอากาศร้อนแล้วมันเป็นประเพณีของไทยมาแต่โบราณนะฮะซึ่งเราจะต้องสืบสานนะฮะให้ดำรงต่อไปมาเจอโรคแบบนี้มันก็ต้องชะงักจะต้องหยุดนะครับเพราะว่าโอ้โหไม่งั้นเดี๋ยวหมดประเทศแย่เลยนะครับนะฮะก็เดี๋ยวเย็นๆก็อาจจะมีครูชาไทยมาไลฟ์สดนะครับเมื่อวานเนี่ยไปสักลายมือมาเห็นไหมครับดีจางเลยนะครับ <laughs> นะครับเมื่อวานนะอาจารย์ตุ้ยบอกว่า หลังจากสักนะฮะสักเสริมดวงนะฮะ จะมีอะไรดีๆเข้ามาปรากฏว่าเมื่อวานถูกฮานอย95 59 2ตัว สองตัวท้ายนะครับ แล้วก็เลขชุดอีกนะฮะก็ได้ประมาณ 20,000 บาทนะฮะก็ต้องขอขอบคุณมาก ก็ได้เงินมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเพราะป่วยเมื่อวานก็ฉีดยาเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะเดี๋ยวมีเลขเด็ดๆสวยๆพี่อุ๊บจะอัปเดตให้ฟังนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันกับคลิปหน้าอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่งสับตะไคร้ให้กำลังใจกับอุ๊บวิริยะชาแนล ดันดันดันนะครับ ตอนนี้จะ 80,000 แล้วนะฮะ ดันดันให้ถึงนะฮะ ปีนี้ให้แสน sub เนาะ <laughs> ขอขอบคุณนะฮะ แล้วก็ ใครที่อยู่เมืองนอกจะมาเมืองไทยจะให้พี่อุ๊บเป็นไกด์พาช็อปชิมโชว์ทั่วเมืองไทยนะติดต่อมาได้นะครับ ไม่แพงนะครับ คิดราคากันเองจะได้มีเงินเลี้ยงน้องหมาน้องแมวติดต่อมานะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย